มา อยากกินอย่างเย็นๆ ตาล ลูกตาล นี่ตาล เดี๋ยวสมศรีปิดไฟก่อน เพราะมันจะสว่างไสวเกินไปเนาะ นี่มันจะ นี่ลูกตาลเจ้า ตาลบ้านเฮาแหละ สมศรีซื้อมา เป็นกระป๋องนะคะ เป็นกระป๋อง อยากกินอะไรเย็นๆ หวานๆ ในน้ำเชื่อม กระป๋องนี่ประมาณ 150 บาท 150 บาทนะคะ กระป๋องนี้ค่ะ นี่นะคะ เปิ้นหั่นเสร็จแล้ว You want more?
No, but it tastes very good, honey.
อิ่ม ฮะ
Not salt.
No sauce. อันนี้ขนุนมันนั่นแหละ มากินลูกตาล ตาลกับขนุน <laughs> นอนหลับกำลังตื่น <laughs> เหมาะเหมาะ มา อยากกินอะไรเย็นๆ หวานๆ เนาะ เหมาะเจ้า ขนุน บ้านเฮาเนาะ แดดฮ้อน กิ๋นของเย็นๆ เอ๊ะ ถ้าจะลำเนาะ <laughs> ต๋อนนี้มันปึงเนาะ ต๋อนนี้ดีกว่า <laughs> เหมาะ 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 บ้านเฮาช่วงนี้ก็มีหยัง หน้าฮ้อน มีหนุน มีลำไย มีหยังนี่ มีลำไย มีหนุน มีฝาง เนาะ มีผลไม้หน้าเนี่ย มีทุเรียนแต่ก็ ลูกตาลก็มีน่ะเนาะ แต่มันจะหายากหน่อยช่วงปี๋ ช่วงเนี้ยเนาะ น้ำแข็งใสบ้านเฮาอะเนาะ ใส่ลูกจากเนาะ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์ กดแชร์หื้อสมศรีจิมเน่อ ขอบคุณเจ้า